บัดนี้สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบักลิ้นจี่ค่ะ ไปกินบักลิ้นจี่แหน่จักหน่อย เพราะว่าอยู่หั้นนี่เกษตรจังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่นจับมือกับไปรษณีย์ไทย สร้างช่องทางการตลาดซ่อยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกลิ้นจี่สู้ภัยโควิด-19 ค่ะ คุณผู้ชม
ก็เลยสำนักงานเกษตรจังหวัดเลยประสานไปรษณีย์
อยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ นายรมไม นวลตา เกษตรจังหวัดนครพนมค่ะ เพิ่นก็เปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในปัจจุบันนี้ค่ะ ส่งผลกระทบต่อการจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรเป็นอย่างหลายเลยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นก็คือลิ้นจี่ นพ.1 หรือว่าลิ้นจี่ GI ของจังหวัดนครพนม ตอนนี้กำลังออกผลผลิตเป็นจำนวนมากเลยเด้ ซึ่งปกติทุกปีค่ะ เพิ่นบอกว่าก็สิมีพ่อค้าคนกลาง ทั้งจากในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ และก็ต่างจังหวัดนี่เพิ่นเดินทางมารับซื้อฮอดสวนเลย เพราะว่าลิ้นจี่อยู่ในสวนเพิ่นนี่มีลักษณะที่บ่คือไผ ต่างจากหม่องอื่นนั่นก็คือ ผลขนาดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชม เปลือกสีแดงอมชมพู แล้วก็รูปทรงนี่คือไข่ เนื้อข้างในค่ะก็มีสีขาวขุ่น รสชาตินี่หวานอมเปรี้ยว บ่มีติดฝาดเลย แซ่บแฮง ก็เฮ็ดให้ลิ้นจี่หม่องเนี่ยค่ะ เป็นที่ต้องการของผู้บริโภค แต่ว่าปีนี้อย่างที่เฮาฮู้กัน เรื่องของภาวะโควิด-19 ค่ะ ก็เฮ็ดให้บ่มีพ่อค้าคนกลางนี่มารับซื้อเลย
ดังนั้นนะครับ เพื่อเป็นการซอยเหลือเกษตรกร ให้สามารถจำหน่ายลิ้นจี่ได้คือทุกๆ ปีที่ผ่านมา ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมเพิ่นก็ได้ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดครับ ในการเปิดช่องทางการตลาดให้ผู้บริโภคได้สั่งซื้อโดยตรง จากเกษตรกรผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ครับ มีอยู่ 3 เบอร์นะครับ เบอร์แรกเนี่ยก็คือ 0813201645 และก็เบอร์ 0613096720 และก็อีกเบอร์นะครับเป็น 0917719168 จากนั้นนะครับบริษัทไปรษณีย์ไทยเพิ่นก็สิเข้าไปรับผลผลิตนี่ไปส่งให้ลูกค้านี่ทั่วประเทศเลย โดยราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ 100 ถึง 120 บาทนะครับ ยังบ่รวมค่าขนส่ง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้นะครับก็สามารถต่อรองกับทางเกษตรกรและก็กลุ่มเกษตรกรได้อีกนำครับ
ทางด้านของนายธวัชชัย จันแก้วค่ะ ผู้ซอยหัวหน้าไปรษณีย์นครพนม เพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่า เพื่อซอยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในเทื่อนี้ ทางไปรษณีย์นครพนม ก็เลยขอเป็นโตกลางค่ะ ในการกระจายสินค้าของเกษตรกร ระหว่างที่เกษตรกรไปสู่ผู้บริโภค โดยความรวดเร็วและก็ปลอดภัยถึงหน้าบ้านของทุกท่านเลยค่ะ ซึ่งนอกจากลิ้นจี่ นพ.1 แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆ อีกพร้อมด้วยค่ะ ที่ถ้าให้ผู้บริโภคนี้ได้เข้ามาสั่งจอง เพิ่นมีเว็บไซต์ของเพิ่นค่ะ ฟังให้ดีนะคะ นั่นก็คือ www.thailandpostmart.com นะคะ ไปสั่งกันได้ นอกจากลิ้นจี่ก็มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ
โดยในช่วงนี้นะครับ ทางหน่วยงานเพิ่นก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่ครับ ไปรับผลผลิตลิ้นจี่ นพ.1 จากกลุ่มเกษตรกรประมาณมื้อละ 1-2 ตันครับ ตามออเดอร์ที่ลูกค้าในแต่ละพื้นที่เพิ่นได้สั่งจองเข้ามา เพราะว่าบัดนี้ไผนะครับที่อยากลิ้มรสของลิ้นจี่ที่แซ่บ เพิ่นว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้า GI ได้ รับรองทะเบียนส่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ก็อย่าลืมโทรมาอุดหนุนมาซื้อมาหยังกันได้นะครับ กับตัวแทนกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผู้ปลูกลิ้นจี่ของจังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนที่จะพลาด เพราะว่าคาดว่าประมาณกลางเดือนเมษายนนี้นะครับ ลิ้นจี่ นพ.1 ก็คือสิเบิดผลผลิตแล้วนะครับ
โอ้ย หน่วยใหญ่เป็นตาออนซอนแฮงเนาะค่ะ คุณผู้ชมก็ไปอุดหนุนกันนะคะ